ผู้ใหญ่เขาก็รู้แล้วว่าเป็นปู่ฤาษีเขาก็เลยอึ้งกันเลยเขาก็แบบว่าต้องทำยังไงต้องให้เคมาทำยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็นั่งแบบไม่รู้จะทำยังไงอะเราก็นั่งนั่งข้างๆเคนะครับแต่ว่าไม่ไม่ใกล้มากเพราะเดี๋ยวก็กระเด็นอีกอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจับทีไรกระเด็นทุกทีอย่างเงี้ย แล้วผมก็เปลี่ยนสีไปแล้วอยู่ๆเคก็ อ่าเขาก็พูดว่าจะให้เค เลิกซนเลิกดื้อแล้วก็เลิกลบหลู่เขาแล้วก็จะแล้วก็บอกแบบเหมือนเหมือนผู้ใหญ่เขาก็พูดกับเด็กๆนะครับว่าอย่ามาซนอย่ามาดื้อนะอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ จะปล่อยเคกลับมาหรือยังจะออกไปจากจากร่างเคเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับเอ่อผมก็รู้ว่าเขายังไม่ออกอะครับเอ่อเขาก็นิ่งไปอีกเขาก็ก้ม อ่าเขาก็ก้มลงไปอีกคราวนี้สีผมเคก็เปลี่ยนกลับมาเป็นผมเคเหมือนเดิมนะครับผมก็พยายามคุยนะครับผมนึกว่าเขาออกไปแล้วผมก็ถามว่าพอผมก็ไปเห็นเหมือนมันพอเขาเปลี่ยนสีผมอะกลับมาเป็นเคเหมือนเดิมปู่ก็ไปยืนอยู่ตรงศาลเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าณตอนนี้เคนั่งตรงนี้ผมนั่งตรงนี้นี่คือศาลนะครับ แล้วปู่เขาก็กลับมายืนตรงนี้ผมก็จะนั่งตรงนี้ผมก็จะมองเห็นทั้งเคเห็นทั้งปู่ นะครับเขาก็เขาก็มอง แบบมองมาที่เค เขาไม่ได้มองผมนะเขามองไปที่เคเสร็จแล้วผมก็นั่งตรงนี้ผมก็ มองปู่มองเคผมก็เลยนึกว่าปู่ออกไปแล้วเคสีผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมและตามาเป็นเหมือนเดิมแล้วผมก็จับขาเคแบบแบบแตะๆอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่กล้าไม่กล้าไปจับกลัวกระเด็นอีกไง เจ็บไงแล้วแล้วมันเป็นแบบบนปูนไงครับผมก็แตะเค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  แบบหันมาเคหันเคหัน แล้วเคก็ ก็แก๊กก็แก๊กก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยเหมือนเดิมก้มแต่ผมสีผมเปลี่ยนกลับมาเป็นเคแล้ว สีผิวก็กลับมาขาวแล้วปู่ก็ออกมายืนตรงนี้แล้วผมก็เห็น ปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้นสิครับสิ่งที่เคทำต่อไปนี้แล้วทุกคนจะต้องตะลึงแล้วก็งงงันกันหมดเลยนะครับ เคก็ไปหยิบตุ๊กตานางรำขึ้นมาเคาะครับ ก็ กรอบ กรอบ กรอบกรอบ ผมก็นั่งแบบเออมันยังไม่จบอยู่แค่นี้หรอ <laughs> คือด้วยความที่เป็นเด็กแล้วแบบ ทำยังไงดีอย่างเงี้ยครับแล้วผู้ใหญ่อะยืนกันเต็มเลยนะครับ เจ้าของบ้านเขาเริ่มสงสัยแล้วตอนเนี้ย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตอนเนี้ยเสียงมันเริ่มดังขึ้นนะครับ เสียงมันเริ่มดังมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่ามันวีดนะฮะทั้งเสียงผู้ใหญ่กรี๊ดทั้งเสียงเด็กกรี๊ดแล้วก็ผมนั่งแบบเออแบบเหวอแบบเฮ้ยแล้วสิ่งที่มันทำมันก็ทำอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้เลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องบอกยังไงนะครับ เพราะว่าเคไม่เคยเรียนนาฏศิลป์ครับผม <laughs> เคไม่เคยไปโรงเรียนด้วยซ้ำไป นะครับ เขาก็รำแบบเนี้ย แล้วเขาก็ ครับ จนเขาสงบไปครับ ปู่ก็เข้าเขาอีกแล้วครับ สลับไปสลับมาอยู่แบบเนี้ย แล้วพี่น้อยก็โวยวายแบบไอ้เค กลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็บอกว่าเขาไม่ออก เขาจะสั่งสอนเค จนกว่าเขาจะพอใจ ทุกคนก็เอาแล้วไอ้เค ก็ต้องเอาเคกลับทั้งอย่างนั้นนะครับ ทั้งหัวขาวๆตาสีน้ำข้าวแบบนั้นนะครับ เอากลับไป อันนี้วันโกนไง ผู้ใหญ่เขาก็พูดวันโกนกันนี่นา วันนี้วันโกนนี่บอกว่าอะไรเงี้ย เขาก็พูดกัน ผมก็ไม่รู้เรื่องวันโกนวันพระคืออะไร เขาก็ แบกเคกลับไป เคก็หายใจเหมือนคนแก่แบบฮือฮือฮือแต่ว่าไม่ได้เดินหลังค่อมนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าปกติดี นะครับ แล้วก็แข็งแรงมากนะครับ เพราะว่ามีทั้งผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย นะครับ แล้วก็มีทั้งผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงตัวใหญ่ๆเขามาจับ โอ้โห คือแบบ ปึ้งอย่างเงี้ยครับ กระเด็นเลย นะครับ คือผู้ใหญ่อะ ผู้ชายตัวใหญ่ๆอะ เด็กเจ็ดขวบแปดขวบอะ เป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆผอมๆนะครับ ทำแค่นี้กระเด็นเลย ผู้ใหญ่เซกระเด็นเลยครับ ผมนี่แค่ไปแตะนะ ผมแบบปึ้ง <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเค <laughs> เคมีพลังพิเศษมากตอนนั้น ผมนี่กระเด็นเลยนะสนามแม่เหล็กทำให้ทุกคนกระเด็นครับผม ที่เขาบอกว่าผีเข้าแล้วทำไมแรงเยอะตุ้ง อย่างเงี้ยครับ มันเป็นสนามแม่เหล็กนะครับ ก็ผมไม่รู้นะว่าท่านอาจารย์ คนอื่นๆนะครับ ที่เคยไล่ผีหรือว่าเคยปราบหรือเคยทำอะไรตรงนี้นะครับ แล้วก็ คุณตาผมอ่ะเคย จะเรียกว่าอะไรดี เป็น ผู้ช่วยสัปเหร่อดีไหม หรือว่าเป็นสัปเหร่อดี ผมก็เลยพอจะรู้จะนึกถึงคุณตานะครับ เพราะว่าหลังสงครามโลกแล้วคุณตาก็จะมาช่วยที่วัด อ่า ยังไงดี เพราะว่าผมไม่รู้ว่า อาจารย์ท่านอื่นๆปราบผีกันยังไงนะครับ หรือว่าเห็นผีกันยังไงบ้างนะครับ หรือว่าคนที่มี sixth sense คนอื่นๆ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเคยได้เห็นการไล่ผีหรือว่าเคยปราบผีเลย หรือว่าเคยเห็นการมีใคร ผีเข้าอะไรเงี้ย คอมเมนต์ให้เราหน่อยนะครับ เราก็อยากรู้นะครับว่ามีคนอื่นๆที่เห็นเหมือนกันไหม หรือว่ามีคนที่เคยสัมผัสเรื่องนี้บ้างไหมนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยคือสนามแม่เหล็กนะครับ ถ้าถ้าเกิด มีคนที่มี sixth sense คนไหนอ่ะที่เคยเห็นนะครับก็จะรู้ว่าไอ้สนามแม่เหล็กที่ผมพูดมันคืออะไร ผมเชื่อว่านักวิทยาศาสตร์รู้ครับ แต่ยังศึกษาค้นคว้าไม่ถูกจุดนะครับก็เลยไม่รู้ว่าไอ้พลังสนามแม่เหล็กที่คนโดนผีเข้าอ่าโทรจิตหรือว่าในเรื่องของ อ่าพลังจิตนะครับการฝึกจิตอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าการบำบัดด้วยวิธีการนั่งสมาธิ ทำให้การป่วยในโรคบางโรคหายได้ยังไงนะครับหายแบบหายขาดเลยนะ หายได้ยังไงนะครับแล้วก็สามารถโทรจิตคุยกันนะครับแบบคนที่โทรศัพท์อะได้ยังไงหรืออ่านใจคนได้ยังไงนะครับ คือนักวิทยาศาสตร์ค้นคว้าเรื่องนี้มานานมากแล้วแล้วก็เรื่องต่างดาวนอกโลกอะไรเงี้ยครับเขาก็ค้นคว้าศึกษาหาความรู้ตรงนี้กันมานานมากแล้วครับว่าศาสนานั้นศาสนานี้การเชื่อความเชื่อนรกสวรรค์ แล้วก็นอกโลกทำไมเขาถึงออกไปนอกโลกก็เพราะว่าเขามั่นใจว่าเขาต้องสำรวจโลกแล้วนะครับ มันก็เลยเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นว่าสำรวจโลกอยากรู้ว่านรกสวรรค์มีจริงไหมถ้าเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยเหนือก้อนเมฆเนี่ยจะมีสวรรค์ไหม มันก็ทะลุออกไปเรื่อยฮะเรือนกระจกก็ไปเรื่อยเปื่อยเลยค่ะนี่ ก็เลยมีการที่ พิสูจน์หลายอย่างนะครับเราไม่ใช่กาแล็กซี่เดียวครับที่อยู่บนโลกนี้นะครับยังมีกาแล็กซี่อื่นๆอีกตั้งกว้างขวางนะครับแล้วก็การที่มีแค่กลุ่มกลุ่มหนึ่งเห็นดวงจิตผมว่าเล็กน้อยมากเลยนะแต่ว่าดวงดาวอื่นๆผมไม่รู้นะว่าเขาจะทำอะไรกันยังไง แต่ผมเชื่อว่ามีคนที่เป็นแบบนี้ในดวงดาวอื่นๆแน่นอนแล้วก็ อาจจะมีมนุษย์หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับที่คุณจะเรียกว่ามะนาวต่างดุษอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับส่วนตัวผมเนี่ยเอาแค่บนโลกใบนี้ผมเชื่อว่าคนที่มีแบบผมเนี่ย ไม่ว่าจะชนชาติไหนๆภาษาใดๆนะครับศาสนาไหนๆผมเชื่อว่ามีนะครับที่เห็นจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเองแต่ผมพูดในเชิงวิทยาศาสตร์และพูดในเชิงของสิ่งที่มองไม่เห็นเพื่อที่จะให้ มันเป็นคู่ขนานกันไปนะครับเหมือนชื่อรายการเราเนี่ยแหละครับแล้วก็เจตนารมณ์ที่ผมทำขึ้นมา ในในรายการนี้ที่กลุ่มผมคุยกันว่าเราจะพูดถึงเรื่องนี้กันยังไงนะครับ มันก็ เป็นสนามแม่เหล็กอะเวลาที่เจอเรื่องพวกนี้ ก็จะพลังงานต่างๆก็จะหมดง่ายนะครับแบตเตอรี่ก็จะหมดไวอย่างที่ผมพูดไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ทุกคนอะเพลียเหมือนกับว่าไปวิ่งโอลิมปิกกันมาเลยนะครับทุกคนได้โล่ <laughs> ได้ไปยืนอยู่บนแท่นรางวัลที่หนึ่งพร้อมกันนะเหนื่อยมากคุณ มันแบบโอ้โหหิวน้ำเหนื่อย พลังมันหายนะครับแล้วก็มันเหมือนโดนดูดอะไรแบบแบตเตอรี่ร่างกายเรามันหมดอ่ะ ผมจากเด็กที่ทานข้าวน้อยๆอ่ะกลับบ้านไปทานข้าวเป็นชามเลยนะแบบ เยอะมาก เออเพราะว่าเคก็โดนแบกไปทางอย่างนั้นนะครับดิ้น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  เราก็ต้องเดินผ่านทุ่งที่ผมบอกอ่ะเดินสะพานไม้ที่ผมบอกอ่ะเสียงเคนี่ดังลั่นทุ่งกลางนามันน่ากลัวมันแบบ สุดยอดผมก็กลับบ้านไปผมก็ทานข้าว พอผมทานข้าวมาม่าก็แบบโอ้ดีใจวันนี้ลูกทานเยอะน้อยทำอะไรมา <laughs> พี่น้อยก็ไม่กล้าพูดครับพี่น้อยก็แบบเอาเอาเคไปไว้ที่บ้านแล้วแล้วก็บอกผู้ใหญ่แล้วนะก็บอกให้ผมอะเข้าไปอยู่กับพี่กบก่อนนะฮะ ไปอยู่กับพี่เลี้ยงของพี่พี่สาวผมนะครับอ่าแล้วพี่กบเขาก็แบบ ตกใจไงคือพี่กบเขาไม่เห็นเหตุการณ์ตรงนี้แต่ว่าพ่อผู้ใหญ่อะเขาวิ่งมาผู้ใหญ่คนอื่นๆนะครับเขาวิ่งมา แล้วผมก็ คือแบบไม่รู้จะต้องพูดยังไงอ่ะผมก็บอก บอกกับมาม่าแค่คำเดียวว่าเหนื่อยผมบอกอย่างเงี้ยเหนื่อย แล้วผมก็ดื่มน้ำ ทานข้าวเยอะพี่น้อยเขาก็แบบ แบบมากอดอะกอดผมอะเพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นมันน่ากลัวแล้วก็ผมเห็นไงหลายหลายอย่างเงี้ยพี่น้อยเขารู้ก็เลยรู้สึกว่า สงสารอะไรเงี้ยนะครับแล้วผมก็เด้นหลายทีอะคือแบบจับทีไรก็เด้นก็เด้นก็เด้นเจ็บอะเหนื่อยเป็นแผลด้วยฮะเออเป็นแผลถลอกถลอกเงี้ยหมาม่าก็บอกว่าน้อยทำไมน้องเป็นแผลอะไรเงี้ยครับ อ่าพี่น้อยก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยทายาให้น้องอ่าน้องแบบ ยังไงดีอย่างเงี้ยพี่น้อยเขาก็คงไม่กล้าพูดนะคะเพราะว่ามันจะโกหกไงเออผมก็เลยแบบ อ๋อลื่น <laughs> ผมพูดอย่างงี้ลื่นอ่าหมาม่าก็ลื่นที่ไหนลูกอะไรแบบเขาก็แบบเป็นห่วงผมเงี้ยเออพี่น้อยเขาบอกว่าน้อยทำน้องลื่นเองพี่น้อยเขาเลยพูดอย่างงี้ เออผมก็เออมองหน้ากัน ว่า โกหกทั้งคู่เลยประมาณนี้แต่โกหกขาวอะเราไม่อยากให้แม่เราเป็นห่วงไงครับ จนวันพระ เออต้องต้องพูดอย่างนี้ก่อนวันโกนนี่แหละคืนนี้เลย หมาหอนทั่วเลยครับ หอนแบบดังมาถึงบ้านผมอะ บ้านผมกับเคไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะครับแต่หมาหอนรับกันอะรับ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  แล้วมันเป็นเสียงวังเวงวิเวกวิโหวงเหวงมากครับคุณครับมันเป็นเสียง แบบ อย่างนี้แหละครับ ตลอดเวลาครับ วันรุ่งขึ้น ก็ยังเอาเคไม่อยู่เขาเอาพระมาใส่ให้เคก็แล้ว ทำอะไรก็แล้วนิมนต์พระมาก็แล้วหรือพาเคไปที่วัดก็แล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเขาเหมือนแยกกับเด็กๆว่าไม่ให้ไม่ให้เล่นกับเค วันสองวันนะประมาณนี้ แต่สิ่งที่ผมเห็นน่ะ ในคืนวันถัดมาก็ยังมีเสียง แบบนี้อยู่ เคคือยังลำอยู่อะครับสลับกับกับการที่มีผมสีขาวและตาสีขาวอะครับผู้ใหญ่เขาพูดแบบนี้นะครับเขาคุยกันแล้วผมได้ยินไงพอหมาเขาถามเพราะว่าหมามันหอนรับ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 กันไปเรื่อยๆไงครับ แพนด้ามันไม่ใช่หมาผมนะมันเป็นหมาข้างหลังบ้านมันก็หอนรับไปเรื่อยดังไปทั่วเลยครับ คือพูดว่าดังไปทั่วทั้งหมดบริเวณแถวนั้นน่ะไม่ว่าจะกี่ซอยหมาบ้านใครรับหมด ยันไปหมาวัดหมาวัดอะไรรับไปหมดนะครับทั่วบริเวณไปหมดเลยนะครับ ได้ยินผู้ใหญ่เขาพูดกันวันโกนวันพระนะครับแล้วก็หมาหอนรับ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 ทั่วไปหมดเลย แล้วก็พอ วันเนี้ยวันพระก็ยังยังคืนวันพระก็ยังหอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเสียงที่โหยหวนแบบโอ้โหขนลุกอะชวนขนลุกตลอดทั้งคืนจนตอนเช้า นะคะพอวันถัดไปก็ไม่ใช่วันพระแล้วเขาก็ยังเข้าอยู่นะแต่ว่าเขาบอกว่าให้พาเคไปที่ศาลนะครับคือเขาจะออกเองประมาณนี้ครับคือไม่ต้องมาไล่กูอ่ะ คือกูคือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าพวกมึงไม่รู้ว่ากูเป็นใคร ไม่ต้องมาไล่กูประมาณนี้วิธีไล่กูมันไม่ถูกต้อง พระยังไล่ไม่ได้เลยน้ำมนต์ก็ไล่ไม่ได้แล้วก็เอาเอาพระคล้องให้ให้เคเขาก็ไม่กลัว นะคะเพราะเขาไม่เขาไม่ใช่สัมภเวสีและเขาก็ไม่ใช่ ผีเล่ร่อนไร้ญาตินะครับแล้วเขาก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับในศาสนาพราหมณ์ฮินดูอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็น่าจะอยู่ในในในศาสนาพุทธด้วยครับที่เป็นฤาษีนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเรียกว่าฤาษีปู่เสืออย่างเงี้ยนะครับผมไม่รู้นะครับว่ามัน เป็นตำนานยังไงนะครับ แต่ว่าที่รู้ๆอ่ะคือเขาเป็นฤาษีแต่ว่าพุทธพราหมณ์ผี มันมันเกี่ยวกันอ่ะจนเราแยกกันไม่ออกเนี่ยครับแต่ว่าท่านไม่ใช่ผีอ่ะที่ผมรู้คือท่านท่านไม่ใช่ดวงดวงจิตที่เป็นสัมภเวสีอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นดวงจิตที่ที่สูงกว่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถปกป้องคุ้มครองดูแลผู้ที่นับถือแบบถูกต้องนะ ถ้าใครนับถือแบบไม่ถูกต้องผมก็เห็นว่า จึ๊กจึ๊กจึ๊ก คือหน้ามือหลังมือมาหลายรายแล้วนะครับแล้วก็ร่างทรงเนี่ยไปรับขันรับอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับก็อยากบอกว่า อย่ารับสุ่มสี่สุ่มห้านะครับแล้วก็ บางทีเขา เป็นขันไม่ดีอันนี้ไว้เดี๋ยวเราพูดนะครับแต่ว่าถ้าเขามาทักว่าเอ้ยคุณมีเป็นร่างทรงอะไรเงี้ยคุณอย่าเชื่อนะครับเพราะว่า ท่านไม่มาทรงใครง่ายๆนะครับ แล้วก็ถ้าเขาจะเลือกม้าทรงจริงๆเนี่ย เขาจะเลือกคนที่ นับถือศีลแบบบริสุทธิ์นะครับแล้วก็ เนื้อคู่หรือว่าคู่ครองเขาอะต้องมีศีลเสมอกันนะครับ เพราะว่าพวกเนี้ยถ้าศีลไม่เสมอกันเขาจะดีดคู่ออกไปเลยครับมันจะต้องอยู่แบบ จำศีลน่ะ ประมาณนี้เพราะเขาเป็นฤาษีครับ แล้วก็ต้องมีจิตใจที่ดีๆนะครับที่ผมเห็นนะแต่ส่วนคนที่เป็นของที่ไม่จริงอ่ะผมก็เห็นมาแล้วนะครับผมก็เนี่ยอันเนี้ยทุกคนก็ลือไปทั่วเตาปูนนะตลาดเตาปูนผมไปซื้อขนมตอนขากลับจากโรงเรียนผมไปที่โรงเรียนนะครับ เหล่าซือก็ถามครับผมก็งงมากว่าเรื่องนี้ไปถึงเหล่าซือได้ยังไงนะครับ ทำไมมันไปที่โรงเรียนผมนะครับแล้วก็ผมไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำเอ้าเรื่องนี้ไปที่สระว่ายน้ำด้วยครูสอนว่ายน้ำก็ถามผมอีก ผมก็ได้แต่เออผีผี เคเค แค่นี้ ทุกคนก็อ๋อเหรอ เหรอแล้วมันเป็นยังไงลูก เค ขาวหมด อะไรเงี้ยผมพูดน้อยมากเลยโอ้ยแต่พี่คนอื่นเขาก็บลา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 แต่มันไม่จริงไงผมก็ ไม่ใช่ เออแต่เราก็ฟังนะเราตอนนั้นเราก็ฟังก็เป็นอะไรที่แบบ พูดไม่ได้อะครับ เรื่องเรื่องมันมันบานปลายมากเพราะว่าวันที่เขาไล่ให้ออกไปนะครับ พอวันโกนวันพระใช่ไหมครับหลอนลวงลวงแบบโอ้โหลวงจิตใจเรามากๆแล้ว พอวันรุ่งขึ้นเขาก็บอกเขาจะออกเองพวกเราก็ไปดูนะครับ เพราะว่าเขาบอกให้ผมไปด้วยนะครับเพราะว่าผมเห็นเนี่ยผู้ใหญ่เขารู้นะครับเขาก็เลยบอกว่าให้ผมไปด้วย แล้วปู่เขาก็ ก็ยังอยู่ในร่างเคนะพอไปถึงที่ศาลปุ๊บเนี่ย อ่าปู่เขาก็ยังอยู่ในร่างเคก็เอาเคไปนั่งที่ข้างหน้าแล้วก็ปู่เขาก็พูดว่าพวกมึงไล่กูผิดอ่ะออกกูจะออกเองอะไรประมาณเนี้ย เขาก็ไปไปที่ศาลปุ๊บเขาก็ไปนั่งไปนั่งเสร็จแล้วเขาก็พูดเหมือนกับใครบนอะไรเขาไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็นายห้างทองที่ขายอยู่ที่ที่เตาปูนบ้านอยู่แถวๆนั้นนะครับหรือแม้แต่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าคือเขารู้กันไปหมดเลยพูดง่ายๆเขารู้กันไปทั่วแล้วอะฮะเพราะว่าเรื่องดังมากครับผม แล้วก็เจ้าของบ้านเขาก็เลยแบบมาจุดธูปบอกนะครับว่าขอให้แบบอโหสิให้กับเด็กคนนี้ด้วยอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าปู่ออกไปแล้วเนี่ยก็จะ คือทำบุญใหญ่โอ้โหทำบุญใหญ่จริงๆครับเขาเขาปิดซอยทำบุญทำบุญกันเลยครับผม เคคนเดียวเลยครับไปหักตุ๊กตาเขาครับ เขาปิดซอยเลยครับ ถวายนู่นถวายนี่ยกลิกงลิเกอะไรกันมาเลยครับคือ บุญใหญ่เลยครับเนี่ย เพราะว่าเขาเขาไม่ได้ขอนะปู่เขาไม่ได้ขออะไรนะแต่ว่าเจ้าของบ้านกับคนในซอยแล้วก็พวกผู้ใหญ่อะเขาก็พูดกันว่าเขาจะทำบุญให้ทำบุญใหญ่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ เคพอถอยจากการที่โดนผีเข้าแล้วนะครับ อ่าคือคือต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าเขาขังเคเอาไว้นะผมขอคุยนะครับแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะเขาขังมันไว้ ไม่ให้คุยเขาบอกอย่างเงี้ยนะครับพอผมบอกว่าผมขอคุยได้ไหมอะไรเงี้ยเขาจะออกจากเคนะครับ อ่าผมก็บอกว่าขอคุยกับเคหน่อยได้ไหม เพราะตอนแรกเขาไม่ยอมออกอะครับทำยังไงก็ไม่ยอมออกนะครับแล้วผมก็คุยกับเคบอกว่าเคยอมยอมรับผิดไหม มันก็ดันพูดว่า กูกลัวกูไม่รับกูไม่รับกูไม่รับกูกลัวกูกลัวเอ้าเขาก็เข้ามันต่อครับ สลับอยู่อย่างเงี้ย จนเราแบบเค แบบเราแล้วเขาก็นิ่งนะคือเขาก็นิ่งเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่หน้าศาลแล้วเราจะเอาเขาออกแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้ไล่นะแต่ผมแค่ไปคุยเฉยๆว่าเคให้ให้ยอมรับคือต้องพูดอย่างนี้ว่าเวลาที่เราทำอะไรผิดอ่ะ เราการขอโทษเนี่ยเราต้องขอโทษจากใจจริงนะครับ ว่าเราผิดแล้วก็เข้าใจผิด หรืออะไรที่มันผิดอ่ะ แม้แต่ความเข้าใจที่มันผิดแม้แต่เพียงเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบาปของศีลข้อห้าแล้วนะครับ ซึ่งการเข้าใจผิดเนี่ยเป็นอะไรที่ สุดๆอ่ะ ถ้าคุณเข้าใจผิดใครสักคนหนึ่งนะแล้วคุณไปกล่าวโทษเขาว่าร้ายเขานะครับแล้วผมบอกเลยว่าบาปเนี้ย ก็ต่อให้จะเกิดมากี่ชาติคุณจะจำไม่ได้อ่ะแล้วเจ้ากรรมนายเวรที่เกิดเขาผูกใจเจ็บไว้นะครับ เกิดจากการเข้าใจผิดของเราเพียงเล็กน้อยแต่เราเข้าใจผิดจนเป็นเรื่องใหญ่โตอ่ะ แล้วเกิดว่าเขาผูกใจเจ็บหรือเขาแบบ ทำอะไร ไม่ขึ้นเลยอ่ะแล้วเราก็จะหาสาเหตุไม่เจอค่ะเพราะว่ามัน เกิดจากบาปที่เราเข้าใจผิด นะครับเหมือนกับที่เคเป็นเนี่ยจาก ความที่เคเข้าใจผิดว่า ปู่ฤาษี ก็ต้องไปอยู่ที่ที่ศาลปู่ฤาษีสิมาอยู่ที่นี่ทำไมอะไรเงี้ยครับเพราะว่าจะมี ที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ศาลปู่ฤาษีใหญ่ๆใช่ไหมครับ แล้วก็ ศาลเจ้าพ่อเสืออะไรเงี้ยครับเขาก็เหมือนแบบพูดอะไรกันไปเรื่อยครับแล้วก็เป็นการเข้าใจผิดที่บนแล้วก็คิดว่าเฮ้ย ไม่มีหรอกอะไรเงี้ยครับ แต่มีไงสิ่งที่เขาทำให้เห็นก็คือว่าด้วยความที่คนอาจจะลบหลู่มากๆเข้ามากๆเข้าจนแบบระเบิดเถิดเทิงออกมานะครับ แล้วก็ ล่ำลือไปทั่วเลยครับ บริเวณเตาปูนตลาดเตาปูนผมไปซื้อนะผมกลับจากโรงเรียนมาม่าพาผมไปทานไอติมนะครับหรือว่าจะพาไปเดินที่ไหนเขาถามผมไปหมดเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยครับเออผมก็ เค อ่าปู หัวขาว <laughs> พูดไม่ได้ครับ เออผมก็ ลำ อะไรเงี้ยนางลำผู้หญิงลำผมพูดนี้ไม่ได้พูดว่านางลำเพราะผมไม่รู้จักนางลำผมก็บอกว่าผู้หญิงลำนะครับ เขาก็เฮ้ยขนลุก ขนลุก <laughs> ผู้หญิงลำเขาก็ขนลุกลูกขนลุกคือเขาไปรู้จักผู้ใหญ่แล้วแหละแต่เขาอยากจะคุยกับผมนะครับด้วยความที่มันเป็นอย่างนี้ หลังจากที่ที่เรามารู้ตอนที่เค อ่าปกติคือต้องพูดอย่างนี้ว่าไม่ปกติในความปกติ คนอื่นๆอาจจะมองว่าเคเพี้ยนไปแล้วตอนเนี้ยแต่ผมอะเห็นว่าเคปกติดีนะครับเพราะว่าสิ่งที่หลังจากนั้นน่ะ เคเขาจะกลายเป็น คนพิเศษไปเลยครับ ทุกคนจะมองว่าเคแบบ ไม่เต็มแล้วแล้วก็เรียนหนังสือไม่ได้อีกต่อไปเลยนะครับแล้วก็ เคเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องแล้วเคก็จะไหว้อะไรที่เป็นทรงจั่ว แหลมๆแม้แต่ กงหมาก็ไหว้ อย่างเงี้ยครับอะไรที่เป็นศาลไหว้หมดจะศาลเพียงตาศาลพระภูมิศาลอะไรไหว้หมดเพราะว่าเคกลายเป็นคนเห็นผีไปเลยนะครับ กลายเป็นคนเห็น วิญญาณนะครับแต่ไม่ได้เห็นสิ่งดีๆนะเห็นแต่สิ่งที่ไม่ดีด้วยนะครับเห็น ทุกอย่าง ที่ที่แบบล่องลอย คนก็เลยบอกว่าไอ้เคมันเพี้ยนอย่างเงี้ยครับ ผม ก็คือหลังจากนั้นผมก็โตนะครับแล้วก็มี เนี่ยเราก็จะเห็นพัฒนาการของเคไปเรื่อยๆพร้อมๆกับเราโตไปด้วยเคก็จะโตกว่าผมนะครับ สองสามปีอย่างเงี้ยนะครับ เราผมก็จะเห็นว่าเขาโตไปด้วยด้วยคำพูดเนี้ยว่าไอ้เคมันเพี้ยนมันเห็นผี มันเพี้ยนไปแล้วอะไรเงี้ยครับจริงๆเคไม่ได้เพี้ยนเพราะว่าทุกครั้งที่เคเห็นแล้วเราไปเล่นกันเคจะหันมามองหน้าผมแบบ ใช่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็พยักหน้า ในมุมมองผมอะ เคปกตินะครับ แต่ในมุมมองของทุกคนอะบอกว่าเคไม่ปกตินะครับ เคก็เลยหมดโอกาสในการเรียนหนังสือนะครับ แล้วก็กลายเป็น กลายเป็นเด็กที่แบบไม่ได้เรียนหนังสือแล้วก็ทุกคนก็จะพูดว่า เพี้ยนประมาณนี้แบบ เหมือนเห็นผีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนในเคมันขี้โม้อะไรเงี้ยครับ แต่เค รู้ว่าผมรู้คนเดียวเคบอกว่าทั้งโลกใบนี้ก็พอใจแล้ว เพราะว่าเครู้ว่าผมเห็นจริงๆ ต้องพูดอย่างนี้เขาขังเคไว้เนี่ย ผมก็ขอคุย เคย่อมรู้ดีครับว่า พอหลังจากที่เหตุนี้มันเกิด แล้วแล้วก็ หลังจากที่เค ปู่เขาออกมาแล้วเนี่ย เคก็เห็นนะว่าผมเห็นอะไรนะครับในวันนั้นแล้วก็โดนขังไว้ยังไงผมคุยกับเคแบบไหน แล้วก็พอเค กลับมาใส่พระได้ ไม่เดินผ่านศาลไหนๆเลยใครให้ไปไปไหว้ศาลหรือเดินผ่านศาลไหนเคจะเดินเลี่ยงเลยครับเพราะว่าเขาจะเห็น ก็จะมีศาลบางศาลที่ที่ไม่มีอยู่จริงเราก็จะเดินแบบชิลมากเลยเราสองคนจะเดินชิลมากเลยแต่ถ้าเกิดว่าศาลไหนมีปุ๊บเคจะเลี่ยงผมก็เดินตามปกติผมก็เห็น บางทีเขาก็ให้เห็นบ้างไม่ให้เห็นบ้างแล้วแต่นะครับ เคก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างแต่มันก็กลัวครับมันรู้ว่าอันนี้จริงอันนี้ไม่จริงอะไรเงี้ยนะครับ นั่นแหละมันก็กลายเป็น ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปผมก็อยากจะบอกไว้อย่างนี้นะครับว่า คำว่า การดูถูกนะครับหรือการลบหลู่ดูหมิ่นคนหรือแม้แต่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ผมเชื่อนะครับว่า ไม่มีใคร ที่จะยอม ความนะครับ ง่ายๆไม่ว่าจะเป็นใครมนุษย์ หรือจะเป็น ดวงจิตต่างๆดวงวิญญาณจะเป็นผีสัมภเวสีเล่ร่อนนะครับหรือว่าจะเป็นสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เราไปดูถูกเขา หรือว่าเราไปทำร้ายเขาก่อนนะครับเราไปตบหัวเราไปตีเขาหรือเราไปทำพูดจาเสียดสีส่อเสียดว่าร้ายลับหลังต่อหน้า ไม่มีใครชอบแน่นอน ถ้าเขาใจดีเขาก็อโหสิกรรมให้ แต่ว่าบาปนั้นน่ะถามว่าจะยังอยู่กับคุณไหมอยู่นะครับ แต่ไม่ได้อยู่กับคนที่เขาอโหสิกรรมให้ไงมันไปตกอยู่ที่คุณไง บาปเหล่านั้นนะครับคุณก็ต้องชดใช้กันต่อไป ทางที่ดีเราอย่าไปดูหมิ่นดูถูกเหยียดหยามอย่าไปลบหลู่อะไรเลยดีกว่านะครับผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าคุณยังไม่เชื่อคุณยังไม่เห็นคุณยังไม่พร้อมคุณยังไม่รู้คุณยังไม่ได้ฝึกนะครับ ก็จงฝึก สมาธินะครับ อ่าอยู่กับตัวเองบ้างนะครับแล้วก็อยู่ในสมาธิบ้างนะครับมันจะช่วยเยียวยาทั้งทางด้านจิตใจแล้วก็ทางด้านคลื่นสมองด้วยนะครับแล้วก็คลื่นของพลังงานต่างๆในธาตุอากาศแล้วก็ในธาตุของตัวเราด้วยนะครับ มันจะทำให้สมดุลนะครับ แล้วก็จะทำให้อุณหภูมิในร่างกายของเราเย็นลงด้วยนะครับหัวใจก็จะเต้นช้าลงเราก็จะมีความคิดที่มากขึ้นไม่ลบหลู่ไม่ดูถูกไม่เหยียดหยามไม่ดูหมิ่นไม่ด่าทอไม่ว่าร้ายใครไม่ว่าเสียดสีหรือไม่พูดอะไรที่ทำให้ทำร้ายจิตใจ ใคร บนโลกใบนี้นะครับ ทุกคนมีเกียรติและศักดิ์ศรีนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในฐานะใดๆก็ตาม ยังไง อี พี นี้ผมก็ฝาก ความเชื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พลังจิต การทำดีการมีสติ แล้วก็อย่าไปลบหลู่ดูหมิ่นใครนะครับอย่าไปว่าร้ายใคร ตรงนี้เอาไว้นะครับแล้วก็อย่าเข้าใจผิดในสิ่งที่ตัวเองยังไม่รู้นะครับว่าสิ่งสิ่งนั้นมีจริงหรือยังไม่จริงนะครับก็อย่าหัวเราะเยาะอย่ารู้สึกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า คนเราทุกคนนะครับ มีเหตุและผลดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวงก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเกิดมาหรือไม่เกิดหรือยังไงก็แล้วแต่ นะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเชื่อในศาสนาไหนๆนะครับทุกศาสนากลมเกลียวเหนียวแน่นหนึบนะครับเป็นปึกแผ่นทั่วโลกครับผม สวัสดีครับ